ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Renny นิยายเสียงฝากกดติดตามกดถูกใจกดแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเวลาช่องลงคลิปใหม่ให้ด้วยนะครับ ช่องทำเกี่ยวกับการเล่านิยายด้วยเสียง AI สปอยอนิเมะไปรับฟังกันได้เลยครับ
หวังหลินยิ้มบางขณะฝ่ามือขวากลางอากาศกระบี่สวรรค์ลอยห่อเหินกวัดแกว่งออกมาหวังหลินใช้พลังปราณสวรรค์ในการกวัดแกว่งนั้นแม้เขาจะไม่ได้บรรลุขั้นแปลงวิญญาณเขายังสามารถใช้พลังปราณสวรรค์ได้สักเล็กน้อยกระบี่สวรรค์จำเป็นต้องใช้พลังปราณสวรรค์เพื่อเรียกใช้งานมันโดยธรรมชาติเมื่อพลังปราณสวรรค์ถูกใช้ไปมันปลดปล่อยแสงสีทองพร่ามัวและแรงกดดันแห่งสวรรค์รั่วไหลออกมาปราณกระบี่ตกลงมาราวกับสายฟ้าหญิงชราใบหน้าเปลี่ยนไปมากนางยื่นมือเข้าไปในกระเป๋าและนำกระดองเต่าขึ้นมาป้องกันปราณกระบี่ไว้ ปัง เสียงดังสนั่นกึกก้องพร้อมกับกระดองเต่ากลายเป็นผุยผงใบหน้าหญิงชราหน้าเกลียดมากแม้กระทั่งชายชราผ้าคลุมม่วงก็เช่นกันเขาจ้องไปที่หวังหลินหวังหลินถามช้าๆเจ้าทั้งสองยังคิดหรือว่าข้าจะตายวันนี้แน่นอน หญิงชราเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดเจ้าเป็นใคร ปราณกระบี่แค่บรรจุพลังปราณสวรรค์เอาไว้แต่นางไม่ได้ตกใจเรื่องนั้นนางสังเกตเห็นแล้วว่าหวังหลินอยู่ในขั้นตอนระหว่างขั้นตัดวิญญาณและแปลงวิญญาณ นางไม่คิดว่าเซียนเช่นนี้จะเป็นภัยคุกคามแต่นางไม่เคยจินตนาการเลยว่าเขามีสมบัติสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพอะไรตราบใดที่สมบัติชิ้นนั้นใช้พลังปราณมันจะถูกเรียกว่าสมบัติวิญญาณ ในขณะเดียวกันสมบัติที่ใช้พลังปราณสวรรค์จะเรียกว่าสมบัติสวรรค์ การถูกเรียกว่าสมบัติสวรรค์นั้นคือสมบัติที่สามารถทนต่อพลังปราณสวรรค์ได้และแสดงพลังอำนาจของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบสมบัติแบบนี้หายากมากสิ่งเดียวที่เซียนขั้นแปลงวิญญาณส่วนใหญ่ ต้องการมากกว่าการบรรลุขั้นเทวนั่นก็คือการหาสมบัติสวรรค์เพื่อตัวเอง ในเหล่าเซียนขั้นแปลงวิญญาณการมีสมบัติสวรรค์ และไม่มีสมบัติสวรรค์นั้นถือว่าเป็นความแตกต่างขนาดใหญ่สมบัติสวรรค์สามารถใช้พลังปราณสวรรค์ได้เต็มประสิทธิภาพแต่หากไม่มีมันพวกเขาต้องใช้วิชาเซียนของตัวเองซึ่งมักจะอ่อนได้กว่าสมบัติเสมอ นอกจากนั้นยังมีสมบัติบางอย่างที่อยู่ขั้นกลางระหว่างสมบัติวิญญาณ และสมบัติสวรรค์พวกมันสามารถกระตุ้นพลังงานได้ทั้งสองรูปแบบและแม้พวกมันจะไม่สามารถใช้ประโยชน์ของพลังปราณสวรรค์ได้เต็มที่แต่ยังแข็งแกร่งมากกว่าสมบัติที่ใช้พลังปราณธรรมดามากมายนักสมบัติรูปแบบนี้เรียกกันว่าสมบัติสวรรค์เทียมธงวิญญาณ1 ล้านดวง และธงกฎเกณฑ์ต่างก็ถือว่าเป็นสมบัติสวรรค์เทียม หวังหลินยิ้มตอบคำถามหญิงชราข้าเซิ่งหนิวสีหน้าหญิงชราเปลี่ยนไปนางมองหวังหลิน และเอ่ยขึ้นสังหารหลี่หยวนเฟิงแห่งเฉวยยี่และบรรพชนเผ่ามารยักษ์ตอนที่ตัวเองอยู่ขั้นตัดวิญญาณวันนี้ข้าไม่อาจสังหารเจ้าได้แน่นอนแล้วนางถอนหายใจแม้นางจะเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลาย และสามารถสังหารหวังหลินได้ง่ายๆนางไม่มีโอกาสทำเช่นนั้นต่อหน้าตุ้นเทียนหลังมองชายชราด้านข้าง นางถอนหายใจอีกครั้งในใจ ชายชราผ้าคลุมม่วงด้านข้างหญิงชราพลันใบหน้ามืดมัวเขาเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับต้น เขารู้ว่าตัวเองสามารถสังหารหลี่หยวนเฟิงได้ด้วยไม่มีคำถามใดแต่กับการต่อสู้กับบรรพชนเผ่ามารยักษ์นั้นมันยากมากที่จะเอาชนะได้แต่ว่ากับเด็กหนุ่มเบื้องหน้าเขาสามารถสังหารได้ทั้งคู่นั้นแม้ว่าหวังหลินจะยังไม่ใช่เซียนขั้นแปลงวิญญาณแต่เขารู้ตัวว่าเห็นหวังหลินเป็นคนระดับขั้นบ่มเพาะเดียวกัน ตุ้นเทียนหัวเราะเขาพึงพอใจอย่างมากกับท่าทีของหวังหลินคนของสามนักหลอมวิญญาณควรจะเป็นเช่นนี้ตุ้นเทียนเอ่ยขึ้นอย่าเสียเวลาอีกเลยตามกฎแล้วส่งหินหยกของพวกเจ้ามาครึ่งหนึ่ง หญิงชราครุ่นคิดเล็กน้อยจากนั้นมองไปทางตุ้นเทียนก่อนที่สายตานางจะส่องสว่าง และเอ่ยขึ้นข้าสามารถยกหินหยกสวรรค์ให้ได้ครึ่งหนึ่งแต่การสู้กับเผ่าละทิ้งอมตะในมือแล้วหากสามนักแมลงปีศาจของข้าตกอยู่ในอันตรายเจ้าต้องช่วยเราสักครั้งตุ้นเทียนมองหญิงชราและเอ่ยขึ้น นั่นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าให้หินหยกสวรรค์ข้ามากแค่ไหน หญิงชรายิ้มอย่างขมขื่นนางนามกระเป๋าออกมาและโยนไปที่ตุ้นเทียนโดยไม่หันไปมอง นี่น่าจะทำให้เจ้าพึงพอใจ ตุ้นเทียนรับกระเป๋าหลังตรวจสอบมันด้วยสัมผัสวิญญาณใบหน้าจึงแปรเปลี่ยนประหลาดใจเขามองหญิงชราและเอ่ยขึ้นคนของสามนักแมลงปีศาจเป็นพวกร่ำรวยจริงๆอาจารย์ของข้าเอาจากพวกเจ้าไปมากแต่เจ้ายังเหลือมากมายขนาดนี้พวกเจ้าใช้วิธีไหนรวบรวมมาด้วยกัน หญิงชราเอ่ยขึ้นเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้จดจำข้อตกลงของเราไว้ให้ดีสิ้นคำนางเหาะเหินออกไปไกลชายชราผ้าคลุมม่วงมองหวังหลินอีกครั้งก่อนจะกุมมือให้และจากไป ด้วยเหตุนี้ตุ้นเทียนจึงพาหวังหลินเดินทางผ่านแคว้นพิลูและขโมยหินหยกสวรรค์มาจำนวนมากระหว่างทางหวังหลิน จึงได้เห็นว่าตุ้นเทียนความจริงแล้วเกรี้ยวกราดแค่ไหนตุ้นเทียนเพียงนำธงวิญญาณ1 ล้านดวงออกมาและเรียกร้องหินหยกสวรรค์หากพวกเขาไม่ให้ก็จะปลดปล่อยดวงวิญญาณและใช้เวลาเล็กน้อยนั้นทิ้งความก่อกวนกับสามนักเอาไว้เรื่องอื้อฉาวของสามนักหลอมวิญญาณเป็นที่รู้จักกันดีอีกสองสามนักในแคว้นพิลูต่างก็โกรธเกรี้ยวเช่นกันแต่เมื่อสามนักหลอมวิญญาณทำเรื่องเช่นนี้มาตลอดพวกเขาจึงส่งหินหยกสวรรค์ให้แต่โดยดีตุ้นเทียนปรบกระเป๋าและยิ้มไปที่หวังหลินเห็นเรื่องทั้งหมดนี้หรือยัง นี่คือวิธีการลงมือของสามนักหลอมวิญญาณมาหลายหมื่นปีตอนที่เจ้าเป็นเจ้าของธงวิญญาณ1 ล้านดวงเจ้าต้องทำเช่นเดียวกันไม่เช่นนั้นเจ้าจะลากชื่อของสามนักหลอมวิญญาณลง แม้ว่าร่างกายเขาจะเต็มไปด้วยรัศมีแห่งความตายหวังหลินสามารถสัมผัสความโล่งอกในใจของตุ้นเทียนได้ นานมาแล้วบรรพชนคนหนึ่งของสามนักหลอมวิญญาณต้องการบรรลุขั้นเทวะจำนวนหินหยกสวรรค์ที่จำเป็นมีมากกว่าที่เจ้าต้องการหลายเท่าที่สุดแล้วหลังจากกวาดล้างไปทั้งดาวเคราะห์เขาได้เข้าไปในแคว้นซูซาคุเพียงธงวิญญาณ1 ล้านดวงแม้แต่เซียนขั้นเทวะยังไม่กล้าลงมือต่อต้าน โดยไม่ระมัดระวังทำให้เขาสามารถใช้กำลังบังคับเอาหินหยกสวรรค์มาได้ หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นเขารู้สึกว่าเซียนขั้นเทวะเมื่อตอนนั้นต้องปวดหัวแน่ๆการให้หินหยกไปทำให้รู้สึกเหมือนยกเงินให้คนอื่นฟรีๆหลังจากนั้นผู้ครองธงวิญญาณ1 ล้านดวงทุกรุ่นจะเป็นคนเผด็จการหวังหลินลอบคิดข้าคิดว่าข้าเห็นสามนักหลอมวิญญาณออกจากแคว้นระดับ5มาเป็นสามนักเดียวในตอนนี้ได้อย่างไร ทว่าบรรพชนผู้นั้นล้มเหลวและยังตายในตอนจบความจริงข้าไม่ยอมรับการกระทำของเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับเซียนขั้นเทวะเสียดีกว่าเว้นแต่ว่าจะจำเป็นจริงๆทำแบบสิ่งที่เรากำลังทำในตอนนี้เสียดีกว่าด้วยธงวิญญาณเราสามารถเดินทางผ่านแคว้นระดับ5และขโมยจากสามนักไหนก็ได้ที่เราพบเจอแม้จะเจอเซียนแข็งแกร่งจากเผ่าละทิ้งอมตะก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหา หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นอีกครั้งความเผด็จการของตุ้นเทียนไม่ได้ถูกจำกัดแค่ในแคว้นพิลูความจริงตุ้นเทียนยังคงสงวนท่าทีไว้ในแคว้นพิลูอีกทั้งสามนักบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไม่ได้ผลักไสไล่ส่งจนเกินไปนักทว่าตอนที่พวกเขาออกมาจากแคว้นพิลูในที่สุดหวังหลินก็เห็นความเผด็จการของตุ้นเทียนของจริง ในเวลา3 เดือนตุ้นเทียนพาหวังหลินเดินทางข้ามผ่านแคว้นระดับ5ไป4แห่งตอนที่พวกเขาจากมามันเหมือนกับฝูงตั๊กแตนปาทังก้าแม้กระทั่งตระกูลเซียนบางแห่งยังได้รับผลกระทบและต้องส่งหินหยกสวรรค์ที่มีเพียงไม่กี่ชิ้นให้ส่วนของสำนักแล้วตุ้นเทียนไม่ได้พูดอะไรเลยก่อนจะนำธงวิญญาณ1 ล้านดวงออกมาดวงวิญญาณปกคลุมทั้ง3นักและมีวิญญาณเซียนขั้นแปลงวิญญาณออกมามากกว่า10ดวงสิ่งนี้ ไม่ใช่การโจมตีที่สามนักใดๆในแคว้นระดับ5สามารถต่อต้านได้ตุ้นเทียนเก็บรวบรวมหินหยกสวรรค์มาจำนวนมากและเก็บไว้ในกระเป๋า ในแคว้นเซียนระดับ5แห่งที่4ในที่สุดตุ้นเทียนได้ไปกระตุ้นเหล่าเซียนในท้องที่เซียนขั้นแปลงวิญญาณ4คนรวมหัวกันโจมตีตุ้นเทียน คราวนี้ในที่สุดหวังหลินจึงตระหนักถึงความแข็งแกร่งของธงวิญญาณ1 ล้านดวงได้ หวังหลินแม้กระทั่งไม่มีเวลาตอบสนองก่อนที่ทั้ง4คนจะถูกสวนกลับเป็นเพราะว่าตุ้นเทียนไม่ต้องการสังหารใครเลยไม่เช่นนั้น1ใน4คนนี้คงต้องกลายเป็นวิญญาณหลักของธงวิญญาณไปแล้วตุ้นเทียนใช้ความเผด็จการของตัวเองลงมือในช่วงชีวิตที่เหลือ2 ปีหวังหลินจึงต้องนำหมวกฟางออกมาและใช้มันปกคลุมภาพลักษณ์ของตัวเองไว้เพื่อป้องกันสามนักทั้งหมดที่พวกเขาขโมยมาจะค้นหาตัวหวังหลินในอนาคตแคว้นระดับ5ทั้ง4แห่ง13สามนัก และตระกูลเซียนมากกว่า100ตระกูลนับรวมกับในพิลูแล้วนั่นเป็นจำนวนทั้งหมด16สามนักในเวลา3 เดือนตุ้นเทียนขโมยหินหยกสวรรค์มาจำนวนมากวันนี้ในที่สุดตุ้นเทียนก็หยุดลง ตุ้นเทียนเอ่ยกับหวังหลินด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดหินหยกสวรรค์มากมายเหล่านี้ควรจะเพียงพอให้เจ้าบรรลุขั้นแปลงวิญญาณอาจจะมีเหลืออีกบ้างในอนาคตหากเจ้าต้องการยกระดับบ่มเพาะเจ้าจะต้องไปหาด้วยตัวเองแล้วจำไว้ว่าในโลกแห่งเซียน โดยเฉพาะเหล่าเซียนขั้นแปลงวิญญาณมีทางเดียวที่จะได้หินหยกสวรรค์มาคือการขโมยไม่ว่าเจ้าจะส่งศิษย์ไปดินแดนสวรรค์มากเท่าไหร่เจ้าจะไม่ได้มันมามากพอ หวังหลินพยักหน้าเขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการขโมยแต่ไม่เห็นด้วยกับวิธีของตุ้นเทียนเขาเชื่อว่าควรจะเอาไปหมดเลยไม่เช่นนั้นก็ไม่ต้องขโมยกระบวนการคงยากยิ่งกว่ามากแต่จำนวนหินหยกสวรรค์ในการครอบครองหน้าจะมีมากกว่า2เท่าที่พวกเขามีตอนนี้ หลังได้รับหินหยกสวรรค์เพียงพอตุ้นเทียนพาหวังหลินกลับไปสามนักหลอมวิญญาณอย่างเร่งรีบเขาไปปกป้องหวังหลินเพื่อให้สามารถทะลวงผ่านขั้นแปลงวิญญาณได้อย่างปลอดภัย ตุ้นเทียนถอนหายใจและเอ่ยขึ้นดาวเคราะห์ซูซาคุเล็กเกินไปตอนที่ข้ายังหนุ่มข้าออกจากดาวเคราะห์ครั้งแรกและไปที่เทียนหยุนดาวเคราะห์นั้นขนาดใหญ่มากกว่าซูซาคุถึง10เท่ามีสามนักจำนวนมากและมีหินหยกสวรรค์มากมายเป็นธรรมดาหากไม่ใช่ว่าข้าไม่แข็งแกร่งเพียงพอข้าคงรู้สึกดีที่ขโมยมาจากสามนักที่นั่นกล่าวได้ว่าในเหล่าพันธมิตรเซียนนั้นมีแคว้นระดับ6หลายแห่งที่ทำการบุกขโมยมาจากดาวเคราะห์เซียนดวงอื่นดาวเคราะห์เทียนหยุนดวงตาหวังหลินสว่างวาบตุ้นเทียนกล่าวเทียนหยุนจือบนดาวเคราะห์เทียนหยุนมีระดับบ่มเพาะสูงมากกล่าวได้ว่าเขาถึงกับมีที่นั่งในสมาพันธ์เซียนนั่นไม่ใช่สิ่งที่จูเสวจือตัวเล็กๆสามารถเทียบได้ หวังหลินขบคิดเล็กน้อยขณะที่กำลังจะเอ่ยถามต่อใบหน้าตุ้นเทียนเปลี่ยนไปและมองออกไปไกลหวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและหันศีรษะเข้าหาสายหมอกกำลังเข้ามาใกล้จากเส้นขอบฟ้าและกลืนกินก้อนเมฆระหว่างทางสายหมอกสีดำขนาดใหญ่จนไม่สามารถเห็นจุดสิ้นสุดของมันได้กลิ่นอายพลังรอยสักอันแข็งแกร่งกระจายออกมาอย่างช้าๆเผ่าละทิ้งอมตะดวงตาตุ้นเทียนสว่างขึ้นระหว่างเวลาที่อยู่ด้วยกันหวังหลินพูดคุยกับตุ้นเทียนและเรียนรู้ว่าเมื่อหลายปีก่อนเผ่าละทิ้งอมตะรวบรวมผู้คนจำนวนมากเข้าโจมตีบนทวีปซูซาคุเหล่าเซียนนับไม่ถ้วนตายไประหว่างการต่อสู้ครั้งนั้นชาแมนจากเผ่าละทิ้งอมตะ ซึ่งมีพลังอำนาจเทียบเท่าเซียนขั้น เทวะได้ต่อสู้กับจูซาเวจือและเซียนขั้นเทวะอีก2คนการต่อสู้ครั้งนี้เมื่อ3ปีก่อนและจากนั้นเผ่าละทิ้งอมตะก็ล่าถอยพวกเขายึดครองแคว้นระดับ3และเริ่มการต่อสู้กับแคว้นซูซาคุอย่างช้าๆในการประลองนี้มี2คนที่โดดเด่นเหนือคนอื่นๆนั่นก็คือหลิวเหมยและเฉียนเฟิงด้วยความน่ารักโดยไม่มีใครเทียบได้หลิวเหมยจึงถูกสายตาเซียนชายหนุ่มทุกคนจับจ้องระดับบ่มเพาะของนางยังสูงด้วยเช่นกัน นางเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางซึ่งทำให้นางได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น ขณะที่นางปรากฏตัวนางข่มชื่อเสียงของผีเสื้อสีชาติไว้ได้อย่างสิ้นเชิงและกลายเป็นธิดาสวรรค์คนใหม่ดูเหมือนไม่มีใครให้ความสนใจผีเสื้อสีชาติอีกเลย สิ่งที่ทุกคนพูดคุยกันมากขึ้นก็คือนางเป็นศิษย์ของซูซาคุคนปัจจุบัน และเป็นผู้ท้าชิงซูซาคุคนถัดไปเมื่อนางปรากฏตัว นางได้รับความสนใจจากซาแมน7ใบไม้คนรวมไปถึงชาแมน8ใบไม้คน หนึ่งด้วยซึ่งมีพลังเทียบเท่ากับเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลาย ทำให้ชื่อเสียงของนางทะยานขึ้นราวกับจรวดมีอีกเรื่องราวหนึ่งของนางทำให้ทุกคนสนใจข่าวลือ ได้เล่าว่านางเป็นคนดีและจิตใจยังบริสุทธิ์นางไม่เคยสังหารคนมาก่อนในชีวิตแม้ตอนที่นางต่อสู้กับเผ่าละทิ้งอมตะนางเพียงแค่จับตัวพวกเขาไว้และไม่ได้สังหาร ด้วยลักษณะที่ดีทั้งหมดนี้นางจึงได้รับความสนใจจากทุกคนโดยธรรมชาติตอนที่นางปรากฏตัวเหล่าเซียนโดยรอบทั้งหมดต่างปฏิบัติตามคำสั่งของนางด้วยความนอบน้อมแม้กระทั่งในการต่อสู้ซึ่งมีปลายทางใกล้จะพ่ายแพ้ตอนที่นางปรากฏตัวขึ้น เหล่าเซียนทั้งหมดในตอนนั้นฟื้นฟูกำลังใจและเอาชนะได้ด้วยการช่วยเหลือของนางสตรีคนนี้ จึงถูกนับว่าเป็นหนึ่งในคู่แฝดอัจฉริยะในรุ่น อัจฉริยะอีกคนคือเฉียนเฟิงเขาเป็นชายหล่อเหลามีท่าทางอันทรงเกียรติระดับบ่มเพาะขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายเช่นกันเขาไม่มีความเย่อหยิ่งจองหองเป็นคนมีศีลธรรมและสุภาพอ่อนโยนเฉียนเฟิงปรากฏตัวขึ้นในปีที่2ของการโจมตีจากเผ่าละทิ้งอมตะ เมื่อเฉียนเฟิงปรากฏตัวขึ้นเขาสังหารสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะที่แข็งแกร่งไปหลายคน และต่อสู้กับปรมาจารย์น้อยของเผ่าละทิ้งอมตะด้วยเรื่องทั้งหมดนี้ต่างทำให้ทั้งดาวเคราะห์ตื่นตะลึง การต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนเป็นการต่อสู้ระหว่างหัวหน้ารุ่นถัดไปของแต่ละฝ่าย แม้ว่าเฉียนเฟิงจะไม่ชนะแต่จบลงด้วยผลเสมอกันชื่อเสียงของเขาดังกระฉ่อนไปทั้งสวรรค์หลังการต่อสู้ครั้งนี้ ทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นศิษย์พี่ของหลิวเหมยและเป็นศิษย์ของซูซาคุคนปัจจุบันเขาเป็นอันดับสองรองจากหลิวเหมยเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นเขายังมีอีกสถานะอีกอย่างหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจจากทุกคนเขาเป็นลูกหลานของซูซาคุรุ่นก่อนหน้านี้เฉียนเฟิงเป็นเสมือนดวงจันทราที่เจิดจรัสในการต่อสู้กับเผ่าละทิ้งอมตะท้ายที่สุดเขาทำข้อตกลงกับปรมาจารย์น้อยของเผ่าละทิ้งอมตะแคว้นซูซาคุยกแคว้นระดับ3ทั้งหมดให้เพื่อให้เผ่าละทิ้งอมตะเลื่อนการโจมตีออกไป ดวงตาของตุ้นเทียนสว่างวาบขณะจ้องไปยังก้อนเมฆยักษ์ที่กำลังเข้ามาจากระยะไกลเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงต่ำเผ่าละทิ้งอมตะเริ่มการโจมตีครั้งที่สองเซิ่งหนิวข้ารู้สึกได้ว่ามีชาแมนที่แข็งแกร่งเทียบเท่าเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางอยู่ภายในก้อนเมฆดำนั้นด้วยข้าไม่รู้ว่าจะมีเซียนขั้นเทวะ หรือไม่จงนำธงวิญญาณรองออกมาและเราจะเข้าไปหามัน หวังหลินมองก้อนเมฆดำด้วยท่าทางสงบนิ่งเขายื่นมือออกไปทำให้ธงวิญญาณ1 ล้านดวงผืนย่อยปรากฏขึ้นหลังคว้ามันไว้สายหมอกสีดำหลุดออกมาและห่อหุ้มรอบหวังหลิน ตุ้นเทียนนำธงวิญญาณ1 ล้านดวงออกมาเช่นกันเพียงสะบัดหนึ่งครั้งห่อหุ้มไว้ในสายหมอกดำ และพุ่งเข้าไปหาก้อนเมฆดำพร้อมกับหวังหลินขณะเดินทางไปทั้งสองห้อมล้อมด้วยคลื่นเสียงอัดกระแทกและเสียงครวญครางของเหล่าดวงวิญญาณ คลื่นเสียงคำรามออกมาจากก้อนเมฆดำพร้อมกันนั้นชนเผ่าละทิ้งอมตะพุ่งออกมาจำนวนมากโดยทันทีจังหวะนั้นตุ้นเทียนและหวังหลินพุ่งตรงเข้าไปในก้อนเมฆดำ ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะโจมตีเสียงตะโกนดังขึ้นจากภายในก้อนเมฆดำและเหล่าสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะหยุดลงพร้อมกับเปิดทางให้ชายวัยกลางคนสวมเสื้อคลุมสูงสักไร้รอยสักบนร่างกายพลันเดินออกมาจากก้อนเมฆดำชายชราหลังค่อมติดตามมาด้านข้างใบหน้ามืดมัวและกระแอมเป็นพักๆหวังหลินจดจาชายชราคนนี้ได้ทันทีเนื่องจากเป็นคนที่ไล่ตามเขาเข้าไปในรอยแยกอวกาศและถูกขังทิ้งไว้ข้างใน แรงอาฆาตระหว่างทั้งสองคนมีมากมายหากเขาจำหวังหลินได้คงไม่ยอมยกเลิกจนกว่าจะตายแต่ว่าหวังหลินสวมหมวกฟางและถูกหุ้มไว้ในธงวิญญาณดังนั้นเขาจึงไม่อาจจำแนกออกสามนักหลอมวิญญาณ ชายวัยกลางคนกระซิบขึ้นดวงตาสว่างวาบเขาเคลื่อนไหวไปข้างหน้าและขัดขวางตุ้นเทียนและหวังหลินเจ้าทั้งสองจากสามนักหลอมวิญญาณอยู่ที่นี่ชายวัยกลางคนยิ้มและโบกสะบัดแขน ปัง เกิดเสียงดังสนั่นเพียงแค่คลื่นธรรมดาพลังล่องหนสายหนึ่งปรากฏขึ้น ขังตุ้นเทียนกับหวังหลินไว้ราวกับอยู่ในกรงสีหน้าหวังหลินเปลี่ยนไปเล็กน้อยภายในพลังล่องหนเขาสัมผัสอันตรายอันแข็งแกร่งได้ทันที ชาแมนก้าวใบไม้เสียงตุ้นเทียนออกมาจากข้างในธงวิญญาณอย่างไรก็ตามธงวิญญาณรอบตัวตุ้นเทียนปลดปล่อยดวงวิญญาณนับไม่ถ้วนและวิญญาณหลักม่วงทองทั้ง13ดวงปลดปล่อยออกมาราวกับเทพเจ้าตุ้นเทียนตะโกนโจมตี ดวงวิญญาณแปรเปลี่ยนเป็นบ้าคลั่งพร้อมกับพุ่งออกไปทุกทิศทาง โดยเฉพาะวิญญาณขั้นแปลงวิญญาณของจริงทั้ง13ดวงเหล่าสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะทั้งหมดที่มีความแข็งแกร่งต่ำกว่าขั้นแปลงวิญญาณจะตายในทันทีเพียงถูกวิญญาณ13ดวงสัมผัสชายวัยกลางคนขมวดคิ้วแน่นเขาเพิ่งบรรลุขั้นก้าวใบไม้ดังนั้นจึงมีพลังเทียบเท่ากับเซียนขั้นเทวะระดับต้น ทว่าเขาไม่เคยเห็นพลังอำนาจอันน่าหวาดกลัวของธงวิญญาณ1 ล้านดวงมาก่อนเขาเพียงแค่อ่านเรื่องราวในบันทึกสงครามเมื่อหลายหมื่นปีก่อนเท่านั้น และรู้ได้ว่ามันเป็นอาวุธที่สังหารชนเผ่าละทิ้งอมตะไปจำนวนมากที่สุดตอนนี้เมื่อเห็นมันแล้วใบหน้าจึงมืดมัวเขาโบกแขนทำให้ก้อนเมฆดำถดถอยกลับไปเหล่าสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะที่อยู่ในก้อนเมฆพลันเปิดออกห่างตุ้นเทียนหัวเราะ และพาหวังหลินพุ่งออกไปจากก้อนเมฆดำออกไปไกล ปูเยเวเจ้าพาสมาชิกเผ่าไปพบกับปรมาจารย์น้อยข้าจะไปทดสอบพลังของธงวิญญาณ1 ล้านดวงชายวัยกลางคนออกคำสั่งก่อนจะไล่ตามหลังตุ้นเทียนไป ชายชราหลังค่อมพยักหน้าและนำสมาชิกเผ่ากลับกลายเป็นก้อนเมฆดำเมื่อเสร็จสิ้นจึงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อไป ตุ้นเทียนห่อเหินจากนั้นหยุดชะงักทันทีชาแมนก้าวใบไม้กำลังตามเรามาเซิ่งหนิวจงมองดูให้เต็มตาว่าทำไมเซียนขั้นเทวะถึงได้กลัวธงวิญญาณ1 ล้านดวง เมื่อพูดจบเขาหันกลับไปเผชิญหน้ากับสมาชิกเผ่าและทิ้งอมตะสายรุ้งโค้งข้ามผ่านท้องฟ้า และมาถึงเบื้องหน้าเขาปรากฏตัวเป็นชายวัยกลางคน ตุ้นเทียนไม่เสียเวลาพูดฝ่ามือสร้างผนึกและพ่นโลหิตออก13วิญญาณหลักและวิญญาณ500 ล้านดวงจงปรากฏ ท้องฟ้ามืดลงทันทีทันใดราวกับท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยบางสิ่งบางอย่างและพื้นดินแปรเปลี่ยนเป็นนรกเสียงร้องให้ครวญครางจากเหล่าดวงวิญญาณจำนวนไร้ที่สิ้นสุดเริ่มดังก้องรอบตัวพวกเขาเหล่าดวงวิญญาณลอยออกมาจากธงวิญญาณทีละตัวปกคลุมไปทั้งพื้นที่วิญญาณม่วงทองจดจ้องชายวัยกลางคนที่เพิ่งปรากฏตัวขึ้น จงดูให้ดีนี่คือวิธีการใช้ธงวิญญาณที่ถูกต้องค่ายกล13วิญญาณ ตุ้นเทียนตะโกนพร้อมกับสายหมอกรอบตัวเขาเปลี่ยนกลับเป็นธงสูง30 ฟุตจากนั้นโบกสะบัดดวงวิญญาณ500 ล้านดวงเริ่มเคลื่อนไหวอย่างลึกลับรอบวิญญาณหลักทั้ง13ดวง และสร้างเป็นค่ายกลขนาดใหญ่ล้อมรอบหวังหลินตุ้นเทียนและชายวัยกลางคน แม้หวังหลินจะเข้าใจเรื่องค่ายกลเขามองมันออกได้เล็กน้อยและไม่สามารถรู้รายละเอียดเชิงลึกได้หลอมวิญญาณตุ้นเทียนตะโกนพร้อมยื่นมือออกไป ค่ายกลสั่นเทาขณะเดียวกันดวงวิญญาณทั้งหมดส่งเสียงแบบเดียวกันน้ำเสียงราวกับค่ายกลมนคาถา หลังจากนั้นไม่นานรัศมีสีดำพวยพุ่งพุ่งออกมาท่ามกลางเหล่าดวงวิญญาณก่อเกิดเป็นแขนยักษ์หนึ่งข้างแขนยักษ์ข้างนี้ทำสิ่งเดียวกับที่ตุ้นเทียนกำลังทำอยู่ราวเป็นร่างอวตารของเขา ขณะที่ตุ้นเทียนยื่นมือออกไปร่างสีขาวปรากฏตัวล้อมรอบชายวัยกลางคนมันเป็นวิญญาณของเขาเองซึ่งขณะนั้นมือยักษ์คล้อยตาลงมา ดวงตาชายวัยกลางคนสว่างวาบเขาไม่ได้ใช้สมบัติอันใดขณะชี้กลางอากาศและเอ่ยขึ้นมาคำเดียวหยุดเสียงดังปังมือยักษ์หยุดกึกทันทีไร้การเคลื่อนไหว ชายวัยกลางคนยื่นแขนตัวเองออกมาและลำแสงห้าสีแตกต่างกันรวบรวมในฝ่ามือปรากฏหม้อน้ำ ลำแสงทั้งห้าแตกกระจายก่อเกิดเป็นหม้อน้ำห้าชิ้นรอบตัวเขา จากนั้นพึมพำหล่อหม้อน้ำขนาดใหญ่ทั้งห้าสั่นเทาพร้อมกับรอยสักประหลาดปรากฏรอบพวกมันรอยสักกระพริบทีหมุนไปรอบๆหม้อน้ำหม้อน้ำใหญ่ทั้งห้าชิ้นสร้างวังวนห้าจุดข้างในค่ายกล กลิ่นไอโบราณพวยพุ่งพุ่งอยู่เต็มค่ายกลจากนั้นเหล่าวิญญาณบางส่วนถูกดึงเข้าไปในวังวนพวกนั้น สีหน้าท่าทางของตุ้นเทียนสงบนิ่งขณะเอ่ยขึ้น เจ้าเป็นชาแมนก้าวใบไม้จริงๆและเจ้าพอมีวิชาอยู่บ้างเหล่าวิญญาณหลักทั้ง13รวมตัวค่ายกลเปลี่ยนอีกครั้งทันทีขณะที่ดวงวิญญาณ500ล้านดวงรวบรวมไปทางวิญญาณหลัก13ดวงจากนั้นวิญญาณหลักเหล่านั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น วิญญาณ500ล้านดวงรวมเข้ากับวิญญาณหลัก13ดวงส่งพลังให้แก่เซียนขั้นแปลงวิญญาณแต่ละคนรวมถึงยังมีพลังปราณสวรรค์อยู่ในร่างกายด้วยเป็นหนึ่ง ครั้งนี้ในที่สุดใบหน้าชายวัยกลางคนก็เปลี่ยนไปตุ้นเทียนเอ่ยขึ้นด้วยสายตาเย็นเฉียบมันยังไม่จบวิญญาณหลัก13ดวงรวมเป็นหนึ่ง วิญญาณหลักทั้ง13ดวงพลันเคลื่อนไหวเกิดเป็นภาพติดตานับไม่ถ้วนเมื่อภาพติดตาหายไปวิญญาณจึงรวมกลายดวงวิญญาณทั้ง500ล้านดวงและวิญญาณหลัก13ดวงกลายเป็นวิญญาณดวงเดียวเมื่อวิญญาณดวงนี้ปรากฏขึ้นท้องฟ้าพลันเปลี่ยนสี ขั้นเทวะชายวัยกลางคนสูดหายใจอันหนาวเหน็บวิญญาณหลักทั้งหมดในธงวิญญาณ1 ล้านดวงคือเหล่าบรรพชนชั้นแปลงวิญญาณของสามนักหลอมวิญญาณ หนึ่งความเสียใจเดียวที่ทั้งหมดมีนั่นก็คือไม่อาจบรรลุขั้นเทวะได้พวกเขาไม่สามารถทำได้ตอนที่ยังมีชีวิตและแรงปรารถนานี้เติบโตรุนแรงขึ้นแม้แต่ในความตายของพวกเขา ท้ายที่สุดแล้วแรงปรารถนาของดวงวิญญาณทั้งหมดทำให้พวกเขาหลอมรวมกันสร้างพลังอำนาจที่เทียบเท่ากับเซียนขั้นเทวะได้นี่ยังไม่ใช่พลังเต็มที่ของธงวิญญาณ1 ล้านดวงมันเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้น พลังนี้เพียงพอจะต่อสู้ต้านทานเหล่าเซียนขั้นเทวะระดับต้นได้แต่ไม่อาจเทียบได้กับเซียนเทวะระดับปลายเช่นเดียวกับซูซาคุคนปัจจุบันสิ่งที่ซูซาคุคนปัจจุบันหวาดกลัวจริงๆก็คือพลังของวิญญาณหลักทั้งหมด36ดวงโดยเฉพาะดวงที่4ตุ้นเทียนจ้องชายวัยกลางคนและเอ่ยเยือกเย็นไปซะวันนี้ข้าจะไม่สังหารเจ้าสามนักหลอมวิญญาณของข้าจะไม่เข้าร่วมสงครามระหว่างพวกเจ้ากับแคว้นซูซาคุสีหน้าชายวัยกลางคนมืดมัวอย่างมากและความโกรธในใจปะทุขึ้นด้วยระดับบ่มเพาะของเขาแล้วหากตุ้นเทียนไม่มีธงวิญญาณผืนนี้เขาสามารถสังหารตุ้นเทียนได้ง่ายๆไปแล้วเขาจ้องตุ้นเทียนพร้อมกับครุ่นคิดหลังจากนั้นเอ่ยขึ้นพลังเพียงแค่นี้ไม่เพียงพอจะคุกคามข้าได้แต่ธงวิญญาณ1 ล้านดวงจะมีพลังแค่นี้ได้อย่างไรกันเล่าตุ้นเทียนหัวเราะขณะดวงตาส่องสว่าง และเอ่ยขึ้น10ดวงวิญญาณหลักจงปรากฏเขาโบกธงวิญญาณในมือและจากนั้นวิญญาณหลักขั้นแปลงวิญญาณอีก10ดวงลอยออกมาคราวนี้ชายวัยกลางคนยิ้มอย่างขมขื่นตอนนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเผ่าของเขาถึงหวาดกลัวธงวิญญาณ1 ล้านดวงกันนักชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้น เมื่อสามนักหลอมวิญญาณจะไม่เข้าร่วมในสงครามเช่นนั้นข้าจะพูดกับเผ่าของข้าและสัญญาว่าเราจะไม่ก้าวย่างเข้าไปในสามนักหลอมวิญญาณแม้แต่เพียงก้าวเดียวสิ้นคำเขาคำนับฝ่ามือให้กับตุ้นเทียนและจากไปอย่างระมัดระวัง ตุ้นเทียนโบกธงวิญญาณเพื่อรับเหล่าวิญญาณทั้งหมดและจากไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับหวังหลิน ธงวิญญาณ1 ล้านดวงหลังเป็นพยานเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นดวงตาหวังหลินเต็มไปด้วยแรงกระตุ้นโลกช่างกว้างใหญ่ และเมื่อมีธงนั้นเขาสามารถไปที่ไหนก็ได้ตามต้องการ